คีตะมวยไทย สุดเฟี้ยว เมาหมัดเข่าศอก จัดเต็ม โนราผสานลีลาสุดว้าวใต้สายจี๊ดชูมรดกไทย
ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้แถลงข่าวดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคประจำเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีตัวเลขที่น่าสนใจมากๆนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะเป็นวันไข้เลือดออกอาเซียนค่ะซึ่งวันนี้ก็เลยจะออกมาพูดคุยเพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะตระหนักถึงเรื่องของไข้เลือดออกกันนะคะ
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดบริษัทตราแม่ครัวจำกัดเสนอ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
360 องศา New Show โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ครับที่สำคัญโชว์แล้วยังได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการเราแบบนี้เลยค่ะ
มาเลย นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะ
ครับ
กรอบเงิน
สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
เอาเรียกว่าเราจะมาลุ้นแบบนี้กันเป็นประจำค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกโชว์ที่มาโชว์นะคะและที่สำคัญคนตัดสินนั่งรออยู่แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้โชว์ของเรามาจากจังหวัด
สงขลา
มีความพิเศษก็คือ
นี่เลยค่ะนี่ต้องตั้งการ์ดต้องตั้ง
คีตะมวยไทยครับ
ตั้งการ์ดแค่นี้ไม่พอเชิญค่ะคุณมาตั้งการ์ดด้วยค่ะ
เชิญครับ
อาจารย์เชิญด้วยค่ะ
ตั้งการ์ดหน่อยครับผม
ครับมา
1 2 3
โอ้โห
จะบอกว่าตั้งการ์ดไม่พอเพราะต้องตั้งแบบนี้ด้วย
ตั้ง
การ์ดตั้งวง
ตั้ง
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นมโนราด้วย
วงโนราค่ะตั้งวงโนรา
มีท่ามาด้วยนะครับวันนี้จระเข้ฟาดหางก็มาเถนกวาดลานก็มีนะครับกุมภกันพุ่งหอกก็มานะครับแข็งแรงดุดันแน่นอน
ฟังแบบนี้รู้สึกไงบ้างคะคนตัดสิน
เหนื่อยครับ เหนื่อย
งง
ไม่รู้ว่าจะดูอะไรระหว่างมโนราที่งดงามกับรำมวยไทยที่แข็งแกร่ง
มาผสมผสานกันอยู่ในหนึ่งโชว์ และจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับเราสามารถคว้าซูเปอร์สุดปังพลังฮอตได้หรือไม่ต้องติดตามค่ะ
ใช่ครับผมเราไปพบกับโชว์นี้เลยไหมครับอาจารย์
ดีครับ
โชว์นี้มีชื่อว่าคีตะมวยไทยลูกน้ำเงินขาวกับช่วง 310 องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
เหนื่อย
งง
ไม่รู้ว่าจะดูอะไรระหว่างมโนราที่งดงามกับรำมวยไทยที่แข็งแกร่ง
มาผสมผสานกันอยู่ในหนึ่งโชว์ และจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับเราสามารถคว้าซูเปอร์สุดปังพลังฮอตได้หรือไม่ต้องติดตามค่ะ
ใช่ครับผมเราไปพบกับโชว์นี้เลยไหมครับอาจารย์
ดีครับ
โชว์นี้มีชื่อว่าคีตะมวยไทยลูกน้ำเงินขาวกับช่วง 310 องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
โอมาเถอะนะได้แม่มา โอมาเถอะนะ ได้แม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่นานนวลใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปถืออย่างไรผมมาหลายคนกับนักดนตรีพื้นบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญไปเลยสายใจที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วได้ให้เพื่อนมันโผล่หัวนะไปดูข้างใน
โอ้โห สุดยอดเลย
สุดยอดแข็งแรงดุดันมากนะฮะ
ทั้งสวยงามทั้งเท่เลยนะคะ
ใช่ครับ
360 องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องไบโอ น้องเพชร น้องมอส น้องธันวา น้องข้าวหอม น้องปุ๊กปิ๊ก น้องการ์ตูน น้องเมล น้องเอฟ จากโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา สวัสดีค่ะ
สงขลาสงขลาสวัสดีค่ะ
สงขลาสวัสดีครับโอ้โห
โอ้โห น่ารักมาก อยากเห็นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
เท่มากเลยครับ
อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ ความแสดงพลังของน้องๆ 1 2 3 โอ้โห อย่างเท่
โอ้โหเท่มาก
สุดยอด
สวยงาม
สวยงามมากนะครับทั้งท่าทางความแข็งแรงรวมถึงชุด
ใช่
ชุดก็
ที่ใส่
ค่ะ
สวยแต่ว่าเนี่ยทำไมถึงต้องเป็น
มาวันนี้ด้วย สี
น้ำเงินขาว
น้ำเงินขาวแล้วก็
น้ำเงินขาว
มีลายตรงนี้ด้วย
น้องมอสครับ
เพราะอะไรอธิบายหน่อยค่ะ
เพราะว่าสีน้ำเงินขาวเป็นสีประจำของโรงเรียนมหาวชิราวุธครับ ส่วน ลายลูกปัดของชุดเนี่ยครับ เป็นเอกลักษณ์ของชุดมโนรา ซึ่งมโนราเป็นวัฒนธรรมของทางภาคใต้ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะนี่คือลายลูกปัดต้องย้ำอีกครั้ง
นี่ยังหายใจกันอยู่เลยนะครับเนี่ย
หายใจหอบหายใจอยู่แล้ว
นะคะว่า นี่คือลายลูกปัดแล้วเอา
ค่ะ
ใช่ครับ
มาทำเป็นลายผ้าแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็มาตัดเป็นแบบว่า รัดสะโพกกับกรองคอ
ผสมผสานเนาะทั้งมวยไทยทั้งลูกปัดเลย
โอ้สุดยอด อ่ะเชียร์นะคะเชียร์วันนี้ต้องเชียร์น้องๆกันค่ะ
ขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟเลยครับ
ครับขอให้คำคมวรรคทองนะครับว่าคีตะมวยไทย สุดเฟี้ยว เมาหมัดเข่าศอก จัดเต็ม โนราผสานลีลาสุดว้าวใต้สายจี๊ดชูมรดกไทย
โอ้โห
เย้
ชอบ
ชอบคำว่าใต้
สายจี๊ด
ใต้สายจี๊ด
สายจี๊ดนะคะจะจี๊ดขนาดไหนตามให้กำลังใจน้องๆต่อช่วงหน้าช่วงกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ครับผม ครับผมพักกันสักครู่เจอกันกับ300องศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะเราอยู่กับโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลานะคะ
ครับ
กับชุดการแสดงที่มีชื่อว่าคีตะมวยไทยลูกน้ำเงินขาว ซึ่งวันนี้นำทีมโดยครูผู้ฝึกซ้อมการแสดงก็คือคุณครูณัฐพลเทพศิริ มาพร้อมคุณครูนฤมลช่วยคง และคุณครูกิติพัฒน์เพชร40,000นั่งอยู่กับน้องปุ๊กปิ๊กตัวแทนเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ช่วงกลั่นข้อมูลนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็เมื่อกี้อาจารย์ก๊อฟได้ให้คำคมวรรคทองไว้ด้วยนะครับคีตะมวยไทยสุดเฟี้ยวหมัดเข่าศอกจัดเต็มโนราภาษาลีลาสุดว้าวใต้สายจี๊ดชูมรดกไทยให้อาจารย์ก๊อฟขยายคำคมวรรคทองหน่อยครับ
เชิญค่ะ
ก็เป็นการนำโชว์ที่ผสมผสานระหว่าง1ซอฟต์พาวเวอร์คือ fighting นะครับมวยไทย
ครับ
อันที่2คือเรื่องของมรดกโลกก็คือโนราพอมา collab กันแล้วเนี่ย cross กันเนี่ยมันก็เป็นการแสดงออกมาที่เป็นใช้เพลงแล้วก็ถึง4จังหวะเนี่ยนะครับและเป็นลีลาที่คีตามวยไทยที่มันแบบเฟี้ยวฟ้าวอ่ะว้าวแล้วบอกว่าเป็นการยกย่องมรดกไทยก็ถือว่าเยี่ยมครับ
ครับ ใช่
โอ้โห
ครับผม
นั่นคือการขยายคำคมว่าทองของอาจารย์นะคะจากนี้ไปเรามากลั่นข้อมูลแล้วกับจุดเริ่มต้นการนำมวยไทยและก็มโนรามาผสมผสานกันจนกลายเป็นคีตะมวยไทยในวันนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับ อืม
ครับ ในการแสดงของเรานะครับมวยไทยเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะของชาติไทยนะครับแล้วก็มโนราเนี่ยเป็นศิลปะท้องถิ่นที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกนะครับเราก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญของประเทศไทยทั้งคู่เราก็นำมาผสมผสานกันให้เห็นถึงเอกลักษณ์ความเป็นภาคใต้เพราะเราเป็นโรงเรียนทางใต้เราก็ให้จะการแสดงของเราจะมีกลิ่นอายของความเป็นมโนราผสมอยู่ในมวยไทยครับ
ครับ อืม ครับผมสุดยอดมากนะครับผมแล้วก็น้องๆแต่ละคนเก่งมากและเห็นว่ามีนักแสดงคนหนึ่งนะครับเป็นโรคหอบหืดแต่ว่าพอมาซ้อมคีตะมวยไทยแล้วเนี่ยร่างกายดีขึ้นแล้วก็โรคนี้ก็ดีขึ้นด้วยเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ นั่นก็คือน้องปุ๊กปิ๊ก
ใช่ค่ะ
น้องปุ๊กปิ๊กเล่าให้พี่
นั่นเอง
ค่ะเริ่มแรกหนูเป็นโรคหอบค่ะซึ่
ฟังหน่อยครับ
น้องปุ๊กปิ๊กเล่าหน่อยค่ะตั้งแต่เด็กเป็นยังไงคะ
ง ได้ค่ะ ซึ่ง เริ่มแรกหนูเป็นโรคหอบค่ะ
ครับ
ซึ่งหนูได้มารู้จักคีตะมวยไทยจากคุณครูกิติพัฒน์เพชรศรีหมื่นค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งทำให้สุขภาพหนูดีขึ้นและขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านมาออกกำลังกายด้วยคีตะมวยไทยค่ะ
อืม
นี
ขอบคุณ
ครับผม่
และที่สำคัญก็อยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างถูกวิธี
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ด้วยแล้วก็เป็นการฝึกโดยองค์ความรู้ที่ถูกต้องน้องก็เลยแข็งแรงขึ้นดีใจด้วยนะคะ
ดีค่ะ
แต่ว่าที่ทราบมาน้องนักแสดงทุกคนในทีมเนี่ยเขาเรียกว่าสมบุกสมบันกันมากใช่ไหมคะคุณครูนฤมลเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นระหว่างการซ้อมค่ะ
อืมครับ
คือโดยปกตินะคะ เวลาเราซ้อมคีตะมวยไทยเนี่ยหนึ่งเด็กต้องแข็งแรงและก็ต้องซ้อมเป็นทีม
ครับ
ในความแข็งแรงในท่าของคีตะมวยไทยเนี่ยมันอาจจะฟาดเพื่อนอีกคนหนึ่งได้ ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
อืม อ๋อ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่ถึงขั้นว่าต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
และอุบัติเหตุที่เราหนักใจมากก็คือเวลาช่วงกลับบ้านเด็กไม่ได้อยู่โรงเรียน
อืม
เด็กต้องนั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านบางคนนะคะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุ ถึงขั้นขาหักแบบนี้แหละค่ะ
กว่าจะมาซ้อมแบบนี้ได้ทุกคนต้องอดทนมากๆแล้วก็ต้อง
แต่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ต้องอดทนมาก
มีสติเสมอต้องดูแลตัว
ทุ่มเท
ๆใช่ใช่ค่ะ
เองให้ปลอดภัยอีกต่างหากนะคะไปฟังเสียงของคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะว่าในการฝึกซ้อมเนี่ยเห็นบอกเข้มข้นกันมากใครมาสายไม่ได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มาสายลงโทษยังไงคะ
สำหรับตัวผมเป็นผู้ฝึกซ้อมก็จะ มีมาตรการที่เข้มงวดในเรื่องของระเบียบวินัยเป็นหลัก เมื่อเรา
ค่ะ
ควบคุมระเบียบวินัยนักเรียนได้แล้ว ในขั้นต่อไปมันก็จะเป็นไปด้วยความเรียบง่าย
แต่ถ้าเขามา
ครับ
นะครับ
สายลงโทษยังไงคะ
ทำไงบ้างครับ
ก็จะเป็นการ เสริมแรงนะครับทางบวกบ้าง ลงโทษทางบวกบ้าง อาจจะ ให้วิ่งหรือออกกำลังกายรูปแบบที่หนัก๋ขึ้นอะไรแบบนี้ฮะ
อ อ ก็ให้ออกกำลังกายเยอะขึ้นเท่านั้น
อ๋อก็เพื่อร่างกาย
ใช่
เองไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะคะสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ได้พูดถึงความเป็นคีตะมวยไทยในวันนี้ระหว่างโนรากับมวยไทยในอุดมการณ์ของคุณครูค่ะ
ด้วย ครับผม
ครับในอุดมการณ์ของผมนะครับ ผมมองว่ามโนรานะครับมีความประณีตมีความอ่อนช้อย มีความสวยงาม กับมวยไทยที่มีความเข้มแข็งดุดันนะครับ และก็มีลวดลายท่าที่ มีมากมายที่หลายคนต้องทำการศึกษานะครับ เหมือนตัวผมศึกษาเยอะมากครับ แล้วก็ ออกแบบโชว์ออกมาเป็นรูปแบบของคีตะมวยไทยโรงเรียนมหาวชิราวุธครับ
ครับผม
เพื่อสะท้อนความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนรุ่นใหม่นะคะ
ใช่ครับผมนี่คือการกลั่นข้อมูลนะครับและตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับผมที่อาจารย์ก๊อฟจะต้องตัดสินโชว์นี้เชิญอาจารย์ก๊อฟครับ
เราเริ่มต้นด้วยมูลค่าเศรษฐกิจนะครับ มวยไทยเองเนี่ยเป็นกีฬาที่นิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีมูลค่าหมุนเวียนในระบบเนี่ยนะครับทั้งครูฝึกอุปกรณ์เนี่ยเป็นแสนล้าน ภาคใต้มีนักท่องเที่ยวประมาณ 60-70 ล้านคน สร้างรายได้ประมาณ 9 แสนล้านบาทนะครับ
อืม โอ้โฮ
อันนี้คือภาพที่ภาคใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอา 2 อย่างคือมวยไทย และก็การเที่ยวผ่านโนรามาสนับสนุนเนี่ยถือว่าเป็นการ mix and match ที่ดีนะครับ
ครับ
อืม
จุดสำคัญมากๆคือชุดเนี่ยเปรียบเสมือนกับเอาแฟชั่นเข้ามาด้วย เพราะว่าขาวน้ำเงินดูเป็นสีเด่น แล้วก็มีชุดโนราประกอบ ก็ถือว่าเป็นการเสริมทั้งแฟชั่น fighting นะครับแล้วก็โนราซอฟต์พาวเวอร์จุดสำคัญมากๆเนี่ยชุดนี้เนี่ยเริ่มต้นที่คีตะมวยไทย
ค่ะ
และได้รางวัลชนะเลิศมาอย่างมากมายนะครับ แต่จุดแล้วแต่คนมอง Storytelling เนี่ยผมกลับมองว่าคีตะมวยไทยเนี่ยน่าจะเริ่มด้วยการ warm up ซึ่งผมอยากเห็นเส้นเรื่องของมโนราเป็นเพลงมโนรา
ค่ะ เขามีไหว้ครูก่อน
เป็นเพลงมโนราเริ่มฮะ warm up ทำท่ามโนราจะรู้สึกว่าเป็นการถ่ายให้เราเห็นถึงมโนรานะครับและท้ายสุดเนี่ยก็ค่อยใช้ท่าแม่ไม้มวยไทย
อ๋อ อ๋อ warm up ก่อน ค่ะ ค่ะ
มันจะผสมผสานกันระหว่างโนราให้คนเห็นกับแม่ไม้มวยไทยนะครับซึ่งมัน
อุ๊ย นึกถึง พอพูดถึงแม่ไม้มวยไทยน้องปุ๊กปิ๊กเขาโชว์กวาดลานให้ดูได้นะคะเชิญเลยค่ะความแข็งแรง
ครับ ใช่เหรอฮะ
ถือมาพี่ถือ
ที่บอกว่าหายจาก
เอาไม้กวาดมาครับกวาดลานใช่ไหม
โรคประจำตัว
ไม่ใช่ครับเป็นท่ามวยไทยมวยไทยครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ
โชว์ความแข็งแรงเลย โอ้โ
โอ้โห
ฮะ
หนี่พี่ปอหลบฟึบเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ปุ๊บเลยกลัวโดน สกัดขา
คือท่ามวยไทยเหล่านั้นเนี่ยถ้ามาผสมผสานในรอบ 2 ที่เป็นจังหวะมวยไทยอ่ะโอเคหลังจากนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการ work out ก็คือเป็นเพลงของหมากัดซึ่งเพลงดังของภาคใต้
อืม
มันจะผสมผสานและสุดท้ายเนี่ย
ใช่
cool down ก็คือจังหวะสุดท้ายผมรู้สึกเหมือนตะลุง ถ้าเต้นแบบตะลุงเนี่ยมันจะเสริมซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี
อ๋ออันนี้คือออกแบบโดยอาจารย์ก๊อฟของเรา
อันนี้ผมออกแบบมานะครับแต่ว่าโชว์ชุดนี้ก็ถือเป็นโชว์ที่ดีสำหรับคีตะมวยไทยนะครับ
อ๋ออยากเห็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
เอาละค่ะเชิญเลยค่ะ
มาลุ้นกันครับผมขอเชิญนักแสดง
เชิญทุกคนมารวมตัวกันตรงนี้ลุ้นนะคะ
ทุกท่านมาร่วมลุ้นไปด้วยกัน
กับการนำโนราและมวยไทยสุดยอด ของความเป็น ศิลปะ
มากันทั้งโรงเรียนเลย
ของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะป้องกันตัว แล้วก็งานนาฏศิลป์ด้วย
ใช่ครับ
ลุ้นค่ะลุ้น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 
วันนี้จะได้อะไรไป
โชว์ชุดนี้เป็นโชว์ชุดที่ดีมากนะครับ แล้วก็ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างดี ขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
ว้า
เย้
ว
ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปเลยนะครับวันนี้ขอเชิญอาจารย์ก๊อฟมอบ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย หมายขอเสียงกรี๊ดรับซุปเปอร์สุดปังพลังอีกทีสิคะ
ใครเป็นคน
เชิญน้องโยค่ะ
นี่คือความภาคภูมิใจที่ทางรายการเรา
ยังไปรับนะ ใครครับ
ขอแสดง
มอบให้
ให้ใครอ๋ออาจารย์
ความยินดีด้วยค่ะ
นะครับ แสดงความยินดีด้วยครับผมช่วงหน้ายังอยู่กับเรานะครับยังมี
ถือได้ครับ
News Update แล้วก็รักสุขภาพ 360 องศาด้วยครับ
ส่วนวันนี้คีตะมวยไทยลูกน้ำเงินขาวรับไปเลยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตคร
เดี๋ยวกัลับมาค่ะ
บยินดีด้วยครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้แถลงข่าวดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคประจำเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีตัวเลขที่น่าสนใจมากๆนะคะแต่ที่แน่ๆต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าดัชนีความเชื่อมั่นลดลงค่ะ
ครับ ใช่ครับผมในดัชนีของการซื้อรถยนต์ใหม่นะครับปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 4 ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ 28 เดือนนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 ครับแสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคเนี่ยเห็นว่าในช่วงนี้ยังไม่มีความเหมาะสมในการซื้อรถยนต์คันใหม่ครับส่วนดัชนีซื้อบ้านใหม่ครับปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 4 ต่ำสุดในรอบ 30 เดือนนะครับแสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคเนี่ยยังไม่มีความมั่นใจในการซื้อบ้านหลังใหม่ในปัจจุบันนั่นเองครับส่วนดัชนีการใช้จ่ายการท่องเที่ยวครับปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 4 เช่นกันนะครับและปรับลดต่ำกว่า 100 ต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 12 นะครับต่ำสุดในรอบ 27 เดือนครับผมซึ่งการท่องเที่ยวก็ซบเซาลงเหมือนกันครับผม
ส่วนทางด้านของ SME นะคะตอนนี้ก็ยังไม่เหมาะสำหรับการจะลงทุนทำธุรกิจในช่วงนี้นั่นคือ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกไว้ค่ะและ
ใช่ครับผม
ได้เวลาเจอกับคุณปุ๊แล้วนะคะในช่วงของ
รักสุขภาพ 310 องศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
และนี่คือรักสุขภาพ
360 องศา
กับคุณปุ๊พัชรินพรเชิญค่ะ
ค่ะ เนื่องในเมื่อวานนี้นะคะ เป็นวันไข้เลือดออกอาเซียนค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เลยจะออกมาพูดคุยเพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะ ตระหนักถึงเรื่องของไข้เลือดออกกันนะคะ เพราะว่าเรื่องของอาเซียนนี่ก็เป็นความสำคัญเหมือนกันว่าอาเซียนร่วมใจนะคะ สร้างอนาคตปลอดภัยไม่ป่วยตายด้วยไข้เลือดออก เพราะว่าไข้เลือดออกนั้นถ้าป่วยแล้วไม่รีบรักษาก็คือมีโอกาสสูญเสียได้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยวิกฤตเหมือนกันนะคะ อย่างปี 67 ที่ผ่านมาค่ะ ผู้เสียชีวิตของคนไทยเรา 112 คนนะคะ และสำหรับ เด็กค่ะก็เป็นที่มีผู้ป่วยมากที่สุดก็คือ 30,000 กว่าคนนะคะ แต่ว่ากลุ่มที่มีอัตราการเสียชีวิตมากที่สุดนั่นกลายเป็นผู้ที่อยู่ในวัยทำงาน แล้วก็ผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ เด็กติดเชื้อเยอะแต่ว่าเขามีภูมิคุ้มกันนะคะ ร่างกายแข็งแรงฟื้นตัวได้เร็ว แต่วัยทำงานค่ะอาการรุนแรงก็คือ 35 ปีขึ้นไปเนี่ยมีโรคประจำตัวก็ดีหรือว่าตรวจช้าบางทีก็ชะล่าใจ หรือว่าเคยเป็นมาก่อนแล้วก็เป็นอีกมันก็คือจะซ้ำที่2นี่คือว่าเป็นครั้งที่2เนี่ยจะรุนแรงนะคะ และสำหรับผู้สูงอายุนะคะ อัตราการเสียชีวิตก็สูงมากๆเลย เนื่องจากว่ามีภูมิคุ้มกันต่ำการตอบสนองในการรักษาก็ช้าด้วยอีกทั้งมีเรื่องของโรคร่วมค่ะ ซึ่งโรคร่วมนะคะสำหรับผู้สูงวัยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูง แล้วก็นอกนั้นก็จะมีเบาหวานด้วยนะคะ โรคหัวใจไตเรื้อรังปอดเรื้อรังโรคมะเร็งด้วยบางครั้งนะคะ สถานการณ์ไข้เลือดออกอาเซียนตอนนี้นะคะ ปีที่แล้วนะคะอินโดนีเซียป่วยมากที่สุดค่ะ 500,000 กว่ารายเกือบ 600,000 รายเลยนะคะ แล้วก็มีฟิลิปปินส์ด้วยนะคะรวมทั้งเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์แต่ว่าสิงคโปร์ค่อนข้างจะน้อยมากๆ เพราะว่ามีมาตรการในการป้องกันอย่างดีนะคะสำหรับอาการเบื้องต้นที่เราต้องมาเช็คกันนะคะว่า เราเป็นความเสี่ยงเรื่องของไข้เลือดออกหรือเปล่าก็คือมีไข้สูงเฉียบพลันไหมนะคะปวดหัวปวดกระบอกตาปวดเมื่อยตามตัวผื่นขึ้นตามตัวหรือเปล่าแล้วก็ควรจะรีบพบแพทย์ไม่ควรซื้อยากินเองนะคะโดยยาที่ห้ามเลยนะคะกลุ่ม NSAID ไอโคฟีแนคค่ะแอสไพรินแล้วก็ยาชุดวิธีป้องกันไข้เลือดออกค่ะสามารถที่จะเก็บน้ำให้มิดชิดนะคะเก็บขยะให้เรียบร้อยเก็บบ้านให้สะอาดด้วยนะคะตรงนี้ก็คือต้องดูแลกันค่ะเพราะว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการป้องกันโรคนี้นะคะ
โรคไข้เลือดออกอันตรายมากๆอันตรายถึงชีวิตได้ดังนั้นถ้ามีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายมีไข้แล้วก็กินยาพาราแล้วไม่ลดลงเนี่ยนะคะไข้ไม่ลดลงก็ต้องรีบไปหาหมอโดยทันทีเลยนะคะนั่นคือรักสุขภาพของเราค่ะและตอนนี้เราอยู่กับโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาทุกคนเก่งมากเลยรับไปค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับยินดีด้วยนะครับผมและกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะครับผมรายการ360องศานิวโชว์ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีครับเวลา 10:30 น.
นิดนึงค่ะพี่ปอ
ครับผม
ทุกคนต้องส่งเสียงปิดท้ายหน่อยนะคะเราได้ซูเปอร์สุดปังแล้วดีใจร่วมกันนะคะ
ถูกต้อง
วันนี้โรงเรียนของเรามหาวชิราวุธจังหวัดสงขลารับไปเลย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เย้
และกลับมาพบกันใหม่นะครับผมทางช่อง 9 กดหมายเลข 30 กับรายการ
360 องศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย